ทริปต่อไปที่ไหนดี เปิดโลกความชิลให้ cool กับช้าง Cold Brew Cool Club
ขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับพรีเซนเตอร์ทั้งสองท่านจากแคมเปญใหม่ของช้าง
ครับ
Cold Brew Cool Club ครับ คุณเฟยพักเอกแสงกุลและเจมีไนน์นรวิทย์ธิติเจริญรักครับผม
เชิญครับ
พี่แปมเชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีเฟยครับสวัสดีเจมีไนน์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เชิญนะ
โอ้โหขับรถแล้วมาโผล่ที่นี่กันเลยทีเดียว
ครับ
ไม่มีอะไรจะเหมาะเท่านี้แล้วนะพี่แปมนะ
คือพอสองคนนี้เดินขึ้นมาความคูลของพวกเขานี่แดดก็เอาไม่อยู่
เออ
ทำไม่อยู่เย็นเลยมะ
ตอนนี้ผมผมเย็นชิลขึ้นมาเลยฮะพี่
เย็นเลย
ทั้งปูทั้งชิวโอ้ถ้าเย็นขนาดนี้ถอดหมวกเลยดีกว่า
แบบฮะ ใช่ฮะ
ถอดแว่นถอดหมวกเลยมะ
สบายสบายเลยถอดหมวกถอดแว่นเลย
เอ่อ มี branding อยู่ฮะอ่า
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโลโก้
เดี๋ยวใส่โชว์
ใช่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 
หายเดี๋ยวโลโก้หาย
โอเคโอเคโอเค
ครับ
ต้องถามพี่แปมว่าทำไมถึงเลือกสองท่านนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ครับผม
ครับ อืม นั่นสิฮะ
เอาเรื่องจริงมะ
เอาวิเอาเอาเอา
อ่า
อย่า
ประมาณนึง
เฮ้ยผมกลัวแล้วเนี่ย
อย่าจริงมากอย่าจริงมากได้ไหมพี่แบบ
จริงไม่ไม่จริงไม่จริงเดี๋ยวให้แบบ
อ๋อค่ะไม่ก็กิจกรรมเปิดโลกความชิลให้
โกหกหน่อย
cool ใช่ไหมคะมันจะใครไม่ได้เลยที่กิจกรรมเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
outing camping เนี่ยตัวพ่อเลยตัว่พ่อวันๆไม่อยู่ในกรุงเทพเลยจะถ่ายหนังก็หาไม่เจอเพราะอยู่แต่
อ่า ครับ ใช คุย
อ่าครับครับผม
outing camping ทั้งหมด cool จริงๆนะคะยังไงเฟยก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็วัน
อืมครับผม
ครับ
นี้พอมีกิจกรรมเกี่ยวกับ rooftop ชีวิตของคนในเมืองมากขึ้นนะคะเราก็คิดถึงใครไม่ได้นอกจากน้องชายของเขาเขาเป็นคนแนะนำว่าต้องเจมีไนน์เท่านั้น
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ครับ
ที่จะมา represent ความชิลความ cool ให้กับพวกเราอย่างดีที่สุดใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ครับ
ก็
เป็นเกียรติมากครับนี่
ชัดเจนคนหนึ่ง cool cool คนหนึ่ง chill chill
ใช่ครับ
ซึ่งจริงเฟยต้องบอกว่าอยู่กับตรงนี้เนี่ยสองปีแล้ว
ครับผมใช่
ใช่ไหมครับ แล้วปีนี้เป็นปีที่สามด้วย
ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างที่ปีนี้ได้เป็นพรีเซนเตอร์ปีที่สามรวมถึงเจมีไนน์ด้วยปีนี้ที่มาร่วมอยู่กับ Cold Brew Cool Club ของเรา
ครับ
ครับเอ่ออย่างแรกเลยต้องขอบคุณพี่แปมด้วยแล้วก็ขอบคุณทางช้าง Cold Brew Cool Club ด้วยนะครับที่
ครับ
เลือกไปมาเป็นพรีเซนเตอร์ปีที่สามแล้ว
ครับผม
นะครับเพราะว่าคือทำงานตรงนี้แล้วมันสบายใจ
อืม
อืม
แล้วด้วยความที่เรารู้สึกว่าเออเราชิลจริงๆแล้ว
ครับ
อ่ะ
ทุกอย่างที่กิจกรรมแล้วก็อะไรทั้งหมดที่ร่วมงานกันมาเนี่ยคือชิลมาก
อืม
นะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกครับปีนี้ปกติเนี่ยแคมเปญเราจะเป็น camping ใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่
แต่ว่าเพื่อทำให้เพราะว่า camping เนี่ยเราไปไม่ได้ไปบ่อยๆใช่ไปบ่อยๆมันยากขึ้นทีนี้แต่ว่าเราก็ชิลแล้วจะชิลที่ไหนก็ได้ครับ
มันต้องไปต่างจังหวัด อ่า ครับ เออ อ่า
ทีนี้ก็เลยขยับเข้ามาเป็น rooftop ได้
อ่า
ชิลที่ไหนก็ได้หรือจะมีแก้วช้าง Cold Brew Cool Club X Stanley ชิลอยู่บ้านก็ยังได้
ครับ อ่
อ่า
อันนี้ของดีนะที่พูดถึงไปเนี่ย
า เฮ้ยอันนี้หมดเร็วมาก
ของดีครับ
ที่เขาหากันน่ะ
นะ
ถูกต้องครับผมได้มาแต่ละรอบนี่เพื่อนขโมยนะครับ
ใช่
ครับผมจริงพอจะบอกชื่อเพื่อนได้ไหมฮะ
ครับ
เอ่อ ไม่ได้ฮะ
<laughs> คนแถวนี้แหละคนแถวนี้แหละ
บอกไม่ได้
ครับผมครับผม
ผมว่า
ครับครับทีนี้ก็จะได้เห็นเฟยบ่อยขึ้นเพราะไม่ต้องไปต่างจังหวัดแล้ว
เออ
เรา camping แบบ rooftop ที่ไหนก็ได้
ใช่
ใช่
นะไม่ต้องไปขึ้นเขาขึ้นอะไร
ครับพี่
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นแล้ว
แล้วหลังๆ คุณก็วิ่งขึ้นตึกแทนอ่า
นะ ไปขึ้นลิฟต์ก็ได้ครับไปขึ้น
ขึ้นเลยอ๋ออ๋อ
พี่ดีกว่า
ลิฟต์
ครับครับครับ
ได้ครับ
ครับผมแล้วเจมีไนน์ล่ะครับ
ครับ
ครับผมดีใจมากๆครับตื่นเต้นมากๆด้วยขอบคุณมากๆนะครับที่เออช้างเลือกเออผมเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่แล้วกันที่ปีที่แล้วผมเห็นพี่เฟยไป
ครับ
camping แล้ว camping
อืม
ใช่ครับ
บ่อยมากผมเลยอยากพาพี่เฟยมา rooftop บ้างเป็นความชิลอีกแบบความชิลใกล้ตัวแล้วกันที่อยากให้เรามาสัมผัสกันเพราะว่าบรรยากาศดีมากๆแล้วก็มีแบบวานที่แบบผมอะคนวัยรุ่นอะอยากอยากชวนพี่เฟยไป
ครับ อืม ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฟยก็วัยรุ่น
เออ เออแปลกประโยคนี้แปลกนะ
พี่เฟยยังวัยรุ่นอยู่
เออคือ
ครับ
ครับผม
ยังวัยรุ่นอยู่
พี่เฟยเขาชอบเข้าป่าไง
เขาเข้า
อ่า
อ่า
ป่าอยากพามากลางเมืองบ้าง
ใช่
ครับครับ
มาเปิดความชิลใหม่ๆดูครับใช่
เออลองชิลแบบสบายๆดูบ้าง
ชิลแบบสบายๆ
อ่า
ชิลชิล cool
ถูกต้องถูกต้องครับผม
ครับครับ คือชิลแบบรถไม่ต้องเลอะอ่า
ถูกต้อง
สบายเลยชอบเลยฮะ
ครับผม
ครับผมก็เรียกว่าเป็นสองพรีเซนเตอร์ที่เหมาะสมด้วยประกันทั้งปวงนะพี่
ครับ
ใช่
ครับ
แปมนะ
เราภูมิใจมากภูมิใจนำเสนอแคมเปญดีๆ
ครับครับ อืม
ผ่านสองพรีเซนเตอร์ที่สุด cool สุด chill จริง ๆ
ครับผม
ครับ
อ่ะถ้าฟังแบบนี้นะครับปีนี้รับรองเลยว่ากระแสของเราเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนพี่แปมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝากทั้งเฟยทั้งเจมีไนน์เนี่ยฝากอะไรกับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับในกิจกรรมของเราวันนี้หน่อยดีกว่า
ครับ ครับผม
พี่เฟยเชิญครับ
ก็อย่างแรกนะครับฝากช้าง Cold Brew Cool Club ด้วยนะครับเปิดโลกความชิลให้ cool นะครับก็แคมเปญปีนี้เนี่ยผมว่ามันคือเรายังคงความชิลไว้อยู่
อ่ะแน่นอน
ครับ
ความ cool ไว้แน่นอนแต่ว่ากิจกรรมให้ร่วมสนุกปีนี้ผมว่าเยอะมาก
ครับ
ครับ
เยี่ยม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะชิลไปด้วยกันทั้งปีแน่นอนครับฝากด้วยครับ
อืมครับผม
ครับผมก็ฝากกิจกรรมดีๆได้นะครับของช้าง Cold Brew Cool Club นะครับที่เพจของช้างเวิลด์ได้เลยครับ
ครับผม
ไปดูได้เลยมีสนุกทั้งปีแน่นอน
เข้าไปช้างเวิลด์ได้เลยตรงนี้
ได้
ครับผม
ครับผม
ครับ
อ่ะโอเคขอบคุณพี่แปมนะครับแล้วก็ปรบมือให้กับสองพรีเซนเตอร์ของเราด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากขอบคุณมาก
ครับผม
เฟยและเจมส์นะคาดหวังคุณมากว่าโปรเฟยเนี่ยปีนี้จะ
ครับ มา
โปรเฟยเลยเหรอพี่โปรเฟ
ต้องแบบ
ไอ้เราเรียกโป๊หมดตรงนี้
ยเลยครับ โปรโปรทาโร่ครับ
ครับครับครับว่าไงปีนี้คุณคาดหวัง
ครับ ผมขอพูดถึงปีที่แล้วก่อนได้ไหม
โอเค
เออ
ปีที่แล้วที่เราไปที่ไหหนานกัน
ใช่
สนุกมาก
สนุกมาก
สนุกมากๆแล้วก็สนามที่เลือกมาเนี่ยที่
ใช่
ครับ
ที่ไหหนานนะครับดีมากๆแล้วสนามหญ้านี่คือโอ้โหอยากให้ไปสัมผัสด้วยตัวเอง
ใช่
ครับ
คือมีสนาม member only อ่ะมี
อืม
เปเปอร์ลี่
ตีไม่ได้อ่ะ
อืม
ผมอยากนอนเกลือกกลิ้งบนพื้นหญ้าตรงนั้นเลยครับ
เอ้ย โอ้โหเอาแล้ว
อ๋อญาติดีญาติดี
จริงๆแล้วกรีนก็คือโห
อ่ะ
นุ่มนุ่มนุ่มครับ
condition ดีมากดีมากครับทั้งสองสนามเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าช้าง Cold Brew Cool Club present Chang Club Championship สองพันยี่สิบห้า
ครับ
ครับ
ปีนี้คุณลองนึกภาพนะครับ ฟูจิภูเขาไฟฟูจินะครับ
อ่ะ
เราตีไป tee off นี่เห็นฟูจินะครับ
โอ้
สวยมาก
สวยทุกหลุม
อืม
สุดยอด
ครับ
คือผมว่า
โอ้
สิบแปดหลุมอ่ะไม่อยากออกจากสนามอ่ะ
ถูก
ใช่
ผมว่าจะตีสักหกชั่วโมงครับ
โอ้
โอ้โห
อ่า
อ่าอ่าถ้าเราตีตกน้ำไปก่อนก็อาจจะได้เวลานะ
อ่าได้เพราะหลังอาจจะตามนิดนึง
โอเค
ครับผม
ไม่มีปัญหาแต่ว่าสนุกแน่
แต่ว่า สนุกแน่ครับปีนี้ยิ่งสนุกกว่าเดิมด้วย
อ่ะ
ครับ
ว่าแล้วก็สนามใหม่ๆในปีนี้มีมากขึ้นด้วยแล้วก็บอกหกดาวปีนี้
ครับครับ
ดีหมดอ่ะ
อืม
หกหกดาวปีนี้สุดยอดครับอยากให้ลอง
ห้าดาวไม่พอแล้ว
เอาหกแล้ว
เออ
อ่า
หกดาวผมอยากลองไปเล่นแล้วครับ
ผมก็อยากเขาบอกมันจะมีวัฒนธรรมพิเศษพิเศษของญี่ปุ่นด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอะไรยังไงบ้าง
ครับ น่า ครับผม
ครับผม
นะครับ
มาที่น้องชายของเราบ้าง
น้องชายของเรา
ครับผม
เจมีไนน์นี่เห็นว่าเพิ่งหัดเล่นกอล์ฟได้ไม่นานเท่าไหร่
ใช่ครับประมาณห้าหกเดือนครับ
แต่ผมเห็นวงคุณมาแล้วคุณโกหกใช่ไหม
ฮะ ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่จริง
วงก็เป็นไง
วงดีมากผมเห็นซ้อมอยู่ไกลๆ
คุณไปซุ่มมาเหรอ
โอ้โห
โอ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งพูดเยอะเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยพี่วันนี้ผมกดดัน
ใช่ ผมบิ้วก็เพื่อให้คุณตื่นเต้นแหละ
ผมกดดันกดดัน
เป็นไงเริ่มตีกอล์ฟมานานแค่ไหน
พูดถึงไหนพูดถึงไหน
ครับผมก็เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มประมาณเอ่อปลายปีที่แล้วครับผมก็รู้สึกว่าเออคือตอนเด็กๆอ่ะพ่อเคยพาผมไปสนามไดฟ์แล้วตอนเด็กผมไม่ชอบเลยเพราะว่าแบบไม่ได้เจอเพื่อนแต่พอโตมาได้มาชิลกับเพื่อน
ครับ อ่า อ๋อ อืม ครับ
ชอบเลย
อ่า
ชอบเลยก็เลยเพิ่งเริ่มฝึกมาครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้ไปญี่ปุ่นปีนี้ด้วยแล้ว
ครับ อืม
อืมอืม
ก็ได้มาเนียพินวันนี้ด้วยตื่นเต้นมากๆเพราะว่านี่ปีแรกเลยครับครับผม
ครับ ก็คือจะได้ลงสนามจริงแล้วไง
ใช่ครับแล้วเห็นเมื่อกี้คุยหลังเวทีครับพี่นายจะเอาเวทตีร้อยห้าสิบนะครับ
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยเวทนี่ปกติผมตีได้เก้าสิบแปดสิบเก้าสิบเองนะ
ครับครับครับแรงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ผมตีเอาลอยเลยครับ
อ๋อ
เฮ้ยร้อยห้าสิบนี่ไม่ใช่ลูกนางไม้นะ
ครับครับ
ร้อยห้าสิบลูกอยู่ตรงนี้
ครับครับ
นะเออมั่นใจขนาดไหนดีกว่าการแข่งขันนี้
ครับผม อ่ะถ้าให้ความมั่นใจนะตอนนี้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าให้ความตื่นเต้นนี่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
อ่า เฮ้ยพี่พี่สงสัยทำไมมั่นใจขนาดนี้
ทำไมมั่นใจเยอะจังเลยฮะ
เออ
เอ้าผมมั่นใจอยู่แล้วนี่เปิดตัวพรีเซนเตอร์นะพี่ชาย
ไอ้
โอ้ย
ของนี้ มันต้องมั่นใจไว้ก่อน
อยู่ได้ยาวแล้ว
ยอดสุดยอด
มันต้องมั่นใจไว้ก่อน
ครับผม
นะครับผมเพราะฉะนั้นปีนี้สองคนนี้รับรองเลยว่าสนุกสนานแน่นอน
สนุกสนานแน่พี่
นะ
นะครับผมเตรียมตัวให้พร้อมเพราะแต่ละสนามเนี่ยดีๆทั้งนั้นตั้งแต่ในประเทศแล้ว
ครับ
นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับไม่ได้มีแค่พวกเขาสองคน
นี่แหละ
ครับ
ปีที่แล้วเราได้ขบวนทัพของเหล่า เค โอ แอล
ใช่
ที่มีความสนใจในด้านกีฬากอล์ฟ
ก็คือเป็น channel ที่เกี่ยวกับกอล์ฟแล้วก็คนตามกันได้ว่าดูกันเป็นหลักร้อยร้อยล้าน
ใช่แล้วก็ทำให้บัตสองของเราเนี่ยสนุกสนานมาก
ใช่ มีกันสนุกจนกระทั่งบัตหนึ่งบางท่านตามมาสนุกบัตสองกับเราโอ้ย
โอ้โห สนุกจนกระทั่งบางท่านตื่นไม่ทันวันตีด้วยครับ
โอ้ กระทั่งโหน
โอ้โห
โหนโหน
ผลผล
เออคือไลฟ์สไตล์ไงไลฟ์
เรียกขึ้นมาฮะ
อ่า
สไตล์
เรียกขึ้นมารับผิดเลยดีไหม
เอาคนคนเอาคนไหนเข้ามารับผิดก่อนดีครับ
เฮ้ย เอ้ยเราไม่ได้รับเลยเรามาเล่าประสบการณ์นี่ว่าเออเล่า
เล่าประสบการณ์
ครับ
ประสบการณ์นี่ว่า
เดี๋ยว
เอาคนแรกเลยไหมพี่เอาคนแรกเลยไหม
เออ
เราเราเชิญเหล่า เค โอ แอล
ดีกว่า
นะฮะผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายเนี่ยขึ้นมาบนเวทีดีไหมฮะ
ครับ อ่า
เอาละครับ
โอ้ดูมีดูด้วย
เฮ้ยนี่นี่เขามาถ่ายอะไรอยู่ด้วยเนี่ยถ่ายแบบ
มันก็
ถ่ายงานด้วยอ่า
อ๋อ โอเคโอเค
รบกวนมาถ่ายบนเวทีได้ไหมฮะ เอาขอเสียงปรบมือกับ เค โอ แอล ทุกท่านเลยนะฮะ
เชิญครับพี่อาร์ตพี่บอยนะฮะคุณโอ๊ตมะปรางแล้วก็น้องไมค์ด้วย
โอ้โห
มาเลยครับ
มุมเสยมาแล้วมุมเสย
เฮ้ยโอ้โหนี่คือ
ไอ้
อ่ะ
นี่คือระดับ
ตากล้อง
ซี อี โอตัวจริงนะครับ
เดี๋ยวเจะไม่นานเปิดระวังนะฮะเดี๋ยวเราเก้าอี้ด้านหลังก่อน
ครับผม อุ้ย
ไอ้ หลายอย่างหลายอย่างอ่ะพี่โอ๊ตเชิญพี่โอ๊ตเชิญพี่โอ๊ตเชิญ
ครับ
มามาปางเชิญเลยเชิญเลยเชิญ
ไม่ได้ฮะไม่ได้
ครับ
เลย
โอ้
ครับผม
ระหว่างนี้ผมจะประกาศว่าแต่ละท่านเป็นใครบ้างนะฮะ
อ่ะพี่เผือกเชิญ
คุณอาร์ตมารุตหรือว่าโปรตีนของเรานะครับจากช่องเดี๋ยวตีให้ตายเลยฮะ
ครับ ครับ
นี่คือช่องกอล์ฟอันดับหนึ่งของเมืองไทยขณะนี้
ใช่
ของโลกครับของโลกขนาดนี้ขอไปฮะ
โอ้ยโด่งดังโด่งดัง
คุณบอยพิษณุจากช่องแบรดบอยนะครับ
ครับ
เจ้าของเพลงยิ้มยิ้มที่ตอนนี้ยอดวิวถล่มทลายมากๆนะครับ
แล้วก็เป็นช่องกอล์ฟอันดับสุดท้ายของโลกด้วยครับ
ใช่เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ช่องไลฟ์สไตล์พ่อฮะอันนี้อ่า
ใช่มาหลายอย่างมาหลายอย่าง
พูดเพื่อครับผม
ครับครับ
ครับผม
เชียร์เพื่อนครับช่วยเพื่อนฮะ
รวมถึงมะปราง
อืม
คนนี้นี่อยากทำอะไรตั้งใจจริงๆปีที่แล้วสมัครเอง
ถูก
ขับไปแข่งเอง
คือใจจริงๆที่ใจสุดแล้ว
ใจจริงๆนะฮะแล้วก็น้องใหม่ของเราน้องไมค์นะครับนี่คือครั้งแรกที่ร่วมงานกับช้างโคบูคูคลับครับปรบมือให้น้องไมค์หน่อยนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ตีกอล์ฟอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วเห็นลงรูปอยู่เรื่อยๆใช่
แล้วผมให้เอาไมค์คุณอาร์ตออกไปหน่อยนะฮะถ้าพูดอย่างนี้ผมเก็บไมค์คุณจริงนะฮะ
ครับครับ
โอเค
แล้วก็สุดท้ายก็คือโอ๊ตของเรา
ใช่
จากโคตรคูล
ครับผม
ที่คว้าถ้วยในปีแรก
นี่ไงเห็นไหมเขาติดใจคุณอยู่
ผมมาในฐานะรองแชมป์เก่า
นี่
คุณก็กล้าพูดมากเลยนะเต็มปาก
เพื่อนไม่พอใจแล้วเนี่ย
คุณไม่ต้องตีกอล์ฟดีแต่คุณมีเพื่อนที่ตีกอล์ฟดีก็พอแล้ว
อ่า
ผมคือตัวแทนของนักกอล์ฟไลฟ์สไตล์ของแท้
โดยที่มีเพื่อนนักกอล์ฟอยู่ข้างๆนี่เป็นโปร
เห็นบอกว่า
แล้วก็ยอมรับตรงนี้นะครับว่าตีไม่ครบหลุมด้วย
ครับครับ
เห็นบอกว่ามีสโลแกนที่แบบมอบให้กับทางช้างด้วยใช่ไหมครับ
อุ้ยโอ้โหคือคือสุดๆรักรักมากรักมากแล้วก็
ครับครับ
ยอมรับว่า จะเริ่มเรียนกอล์ฟจริงจังเพราะอยากไปญี่ปุ่น
อ่า
นี่ไง
อยากไปญี่ปุ่น
นี่ไงนี่ไง
เอาจริงนะ
เอาจริงเอาจริง
โอเค
ใครก็อยากไป
เดี๋ยวรอบนี้รอบนี้เดี๋ยวผมจะตีข้ามภูเขาไฟฟูจิโชว์
โอ้โห
โอ้
ครับ
ตายแล้วไปลงฝั่งคาวากุจิโกะเลย
โอ้พี่ตีไกลจัง นี่
โอ้โห
ไม่ต้องไกลมากนะ โอ บี ฮะ
เอาละฮะ
ครับ
อ๋อลืมกติกาโทษทีฮะ
ผู้ ผู้ใหญ่ถ้าไม่ไหวออกก่อนได้เลยนะ
ครับ
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
ครับ
อ๋อ
ไม่รู้เรื่องนักกอล์ฟไลฟ์สไตล์จะประมาณนี้แต่ตอนแรกพี่บอกว่าอุตสาหกรรมนี้พี่ไม่เอาแล้วค่ะ
เออ
อ่ะ
เออก็ยอมรับว่าสถานมือไปช่วงหนึ่ง ตีลงพื้นบ่อยๆปวดกันวันนั้นที่ตีเสร็จอะวันรอบ
วัน
final พี่ตีเสร็จเห็นบอกว่ากลับมาสั่น
มือสั่นเลย
ไม่ไม่คือตอนแรกมือสั่นแต่พอผมได้ช้างโคบูบูขับไปผมก็รู้สึกว่าสบาย
โอ้โห
ชิล ใช่ชิลชิล
หายสั่นเลยเหรอ
ใช่ฮะเพราะหลังๆผมขับรถกอล์ฟอย่างเดียว
สุดยอดสุดยอด
อ่า
ไลฟ์สไตล์จริง
ไม่เสียใจที่เกาะอยู่กับมึงเนี่ย
แต่เอาอย่างนี้ดีกว่าให้แต่ละคนบอกความพร้อมของปีนี้เลยดีกว่า
ครับ
อ่ะพี่อาร์ตก่อนเลย
โปรตีนฮะ
ครับ
ครับ
ความพร้อมของปีนี้
เออ
หมายถึงตัวผมเองใช่ไหมฮะ
ใช่ของคุณอ่ะ
ฮะ
ก็คือกอล์ฟนี่คือไปเรียนวงมาใหม่เลย
ครับ
จึงก็ไปหาวงสวิงใหม่เข้าหาตัว
ครับ
ซึ่งเอาจริงๆปีนี้ผมว่าจริงๆอยากจะเล่นกับระดับชาลีวูดหรือไทเกอร์วูดเท่านั้นเลยล่ะ
โอ้โห
โอ้
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
จะไม่เล่นกับคู่นั้นเลย
กับโปรแจ็คนี่คือมองข้ามไปแล้ว
โอ้โห
โอ้
คุณอาร์ตแต่เขาไม่ตี night กอล์ฟนะคุณอาร์ต
ครับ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 
ครับ
เขาไม่ตี night กอล์ฟนะฮะ
คุณเป็นใครฮะเนี่ย
เอ้ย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 พี่ชายไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยก็ bad boy ไง bad boy ไง
โอ้โห bad boy ไง
bad boy ไง bad boy ไง
โอ้โห ตายแล้ว
เออครับผมแล้วรายการเดี๋ยวตีให้ตายคุณเตรียมพร้อมขนาดไหน
ครับครับ
โอ้รายการเดี๋ยวตีให้ตายตอนนี้เราทำวีซ่าไปญี่ปุ่นแล้วนะครับ
โอ้ย
อ๋อเหรอ
เขาต้องทำปะวะ
เอาไม่ต้องทำครับ
เดี๋ยวชัวร์หรือยังชัวร์หรือยัง
ไม่ต้องทำ
ไม่รู้ว่าชัวร์ไม่ชัวร์แต่คือพร้อมไปญี่ปุ่น
โอเคดีพร้อมไหมก่อน
อ่า
ครับ
ใช่ฮะอยากไปมากๆถูกต้อง
ถ้า ถ้าสมมติว่าช่องคุณได้ไปผมต้องได้ไปด้วยเพราะรายการคุณผมตัดอยู่ตอนนี้
อ่า
เอา
ใช่ฮะ
รายการเขาทำไมไปตัดที่ก้นครัวฮะ
อ๋อ
เออ
ใช้ Access ร่วมกัน
อ๋อโอเคอ่ะครับผมผู้บริหารร่วม
ครับครับ
ครับครับ
เปิดเปิดโลกความชิลให้โคตรคูลนะฮะ
นะครับ คุณได้สองบริษัทเลยเหรอ
ครับ
ใช่ครับ
โอ้
ครับผม
ใช่ครับ
เป็นเดียวได้สองบริษัทเลย
ควบรวมกันฮะ
ครับครับครับ
ควบรวมกันอ่ะทีนี้ไปรายการกอล์ฟอันดับสองของประเทศ
ครับ
ครับเป็นรายการกอล์ฟกึ่งคุณพ่อลูกอ่อนกึ่งไลฟ์สไตล์ครอบครัว
อ่า กึ่ง
ครับผม
นะฮะกึ่งกึ่งปล่อยเพลง
บ้านออกแบบบ้านด้วย อ่า
ครับ
กึ่ง
อ่า
คือคือ
กึ่งไปหมดเลยฮะ
ก็คือไลฟ์สไตล์อะอะไรก็ได้ไงเพียงแต่ว่าชอบกอล์ฟด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ เป็นยังไงพี่บอย อ่ะให้แก้ตัวที่เขาว่าพี่สนุกจนตื่นไม่ทันแล้วก็จำเวลาผิดเนี่ยอ่ะชี้แจง
ขอโทษนะ
อ่ะผมรักพี่นะ
ไม่มีใครชี้มาที่ผมเลย
เอาเหรอ
คุณก็ยังมาประกาศชื่อผมอีกคือมันฟังผิดไม่ใช่คือด้วยความที่มัน
อ๋อ สนุก
มันทั้ง cool ทั้ง chill ไปหน่อยไงมันก็เลยแบบ ก็ ก็เลยขนลุกทั้งทริปเลย
ดีจังสนุกจังเลยอ่ะตรงเนี้ย
ครับแล้วปีนี้เอาไงดี
เออ
ปีนี้กูจะได้มาอีกไหมวะ
ไม่แต่ว่าพี่บอยได้สร้างสีสันให้เราตั้งแต่วันแรกนะไม่มีเขาก็
ใช่ใช่สนุกมาก
เพราะมันสนุกทุกคนผู้เข้าแข่งขันทุกคนที่ได้ไปรางวัลก็สนุก
ไม่หนุกนะ อ่า
ใช่
ใช่ไหมตั้งแต่ที่เมืองไทยแล้วจนไปไหหนานที่เมืองจีนนี่
ใช่
ครับ
แล้วทุกคนก็สนุกกันมากซึ่งปีนี้ผมว่าความสนุกมันจะเพิ่มมากขึ้น
ครับผม
อย่างที่บอกไปว่าเรามี item ดีๆจาก
นี่
เทเลเมด
อ่า
นี่ นี่
ช้าง Cold Brew Cool Club คุณ
นี่ที่พี่ใส่
ครับ
เสื้อผ้าร่มนู่นนี่นะของเยอะมากที่แบบ
ครับ
น่าเก็บสะสมหนึ่งสนามไม่พอสองสนามต้องมาสามสสนามต้องมาห้าสนามต้องมา
ครับ อ่า เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
พี่พูดอะไรอ่ะ
เออ
พี่พูดด้วย
เอ้ยคุณอย่าไปเขาที่คุณปล่อยเออฟังเขาก่อน
หวังหวังว่าจะมีคน หวังว่าจะมีคนสนใจกูบ้าง
เออ สนใจอยู่สนใจอยู่
ครับครับครับ
เออ
แต่จริงจริงๆต้องสนุกเพราะว่า
นะฮะ น่าสนใจสนุกสนาน
มีดูโอเขาด้วยนะจริงดูโอเขา
ครับ
ฮะ
ไหนฮะ
รีซอร์
คุณลีซอร์
อ๋อ
คุณลีซอร์เองก็
โอ้
run ทุกวงการเหมือนกัน
ใช่ใช่
ครับ
ฟุตบอลก็ไป
ครับ
อ่า
กอล์ฟก็มา
ใช่
นักร้องก็จะเอา
อ่า
เอาหมดเอาหมดเพราะเขาเปิดโลกความชิลให้ครู
เออ
กับช้าง Cold Brew Cool Club
อ่า ใช่ใช่ใช่
เพราะเขาบอยซอ forever ไงบอยซอ
ครับ
forever
แยกกันก็ได้
ครับ มาที่
Forever
มะปรางบ้างไหมมะปรางปีที่แล้ว
ดีดีสาวๆบ้าง
ข่าวลือเป็นความจริงนะที่สมัครเองขับไปแข่งเองสแกน คิว อาร์ code เองทำเองทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ตอนแรกคิดว่า ตอนแรกคิดว่าสแกนไปแล้วแบบ เอ้ย เดี๋ยวอาช้างอาจจะ support หรือเปล่า
เอออย่างน้อยเห็นชื่อเรานะว่ามาปางนี่น่ะ
อ๋อ เออ เอออลิสามาเนี่ย
โยนโยนหินถามทาง
เออ
ครับครับ
ก็โอนตังไป สี่พันห้าร้อย บาทแล้ว
ครับผม
อ่า
ก็
เป็นไงบ้างทางช้าง
ก็ได้ประสบการณ์ชิวๆคูลๆกลับมาหนูไปตีที่หัวหินค่ะตอน
อ่า
อ๋อ
นั้น ก็ได้เที่ยวทะเลด้วย แล้วก็ได้ไปตีสนามกอล์ฟที่แบบ ห้า ดาว หก ดาวเลย
เอาผมไปถามว่าคุ้มค่าไหมล่ะ
ครับ อืม
คุ้มค่ามากค่ะ
อ่าคุ้มอ่ะ
จะบอกว่าวันนั้นมีจุดเปลี่ยนหลายอย่างมาก ก็คือสกอร์เรากับ
ครับ
partner หนูเนี่ยพี่โตนะคะ พี่โตก็มาด้วย
ครับครับ
ครับ
สกอร์ดีกันมากค่ะ แล้วก็ฝนตกค่ะ ฝนตกเท่านั้นแหละ
อ๋อ
อืม
เราก็ชิลเลยค่ะครู
พอตกแล้วควบคุมอะไรไม่ได้แล้ว
เราก็ พอมันไม่ได้เราชิลเลยค่ะครู
ครับ
อ่า
แล้วก็เลยได้ไปไหหนานด้วยกัน
นี่
สนุกมาก
มาปางก็มาเพิ่มสีสันในทริปของเราเหมือนกัน
ไหหนานก็ไม่คิดนะคะว่าทุกคนก็จะแบบสนุกกัน
ครับ
ใช่
สุดชิลกันสุด
มาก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 
ครับ อืมมะปางนี่ตื่นเช้าสุดไปซ้อมสวิงตั้งแต่เช้าตรู่คนนี้นี่คือเป็นตัวแทนของนักกอล์ฟมืออาชีพในก๊วนเรา
ครับ
อืม
ๆหนูกลัวตกรถบัส แต่พอลงมาไม่เจอใครเลยค่ะ
อ๋อ เฮ้ยพี่บอยไม่กลัวเลยนะเรื่องตกรถบัสอ่ะ
ปีนี้เขาเลยไม่ให้หนูคู่พี่บอยละ
อ๋อดีแล้วดีแล้ว
ปีนี้เขาแยกเลย
อ๋อโทษโทษโทษ
อาจจะไปแล้วมันสนุกจริง
ครับ
นะครับแต่ยังมีอีกหนึ่งสาวของเรานอกจากมะปรางก็คือน้องไมค์นั่นเอง
น้องไมค์
ปีนี้มาเป็นปีแรกเลย
ครับ
นะครับตัดสินใจยังไงมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้กับพวกเราได้น้องไมค์
ครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ได้ร่วมงานกับช้าง Cold Brew Cool Club ค่ะ คือจริงๆไม้ตีกอล์ฟมาหลายปีแล้วค่ะ
ครับ
แล้วจริงวันนี้พอมานั่งอยู่กับพี่ๆเพื่อนๆนี่รู้สึกว่าการตีกอล์ฟต้องสนุกขึ้นแน่นอน ก็เลยปีนี้รู้สึกว่าโอเค
อ่า
ต้องออกมาแล้ว เราต้องมาแบบร่วมจอยเผื่อจะได้ไปญี่ปุ่นด้วยอ่าค่ะก็
อืม ครับ สนุกแน่
รับรองว่าจะตั้งใจซ้อมค่ะ แล้วก็จะมาร่วมแจมแน่นอนค่ะ สมัครแน่นอนปีนี้ค่ะ
เอ๊ะน้องไมค์ครับช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วจะไปตีกอล์ฟที่ไหนอะฮะ
อ่า
ครับครับ
อ่า
แหมไอ้นี่แหม
อ่า
เอามันก็ไม่กี่วันก็สงกรานต์แล้วไง
อ๋อใช่ใช่เทศกาลของไทย
นี่นี่เดี๋ยวไมค์จะรอมาตีค่ะในงานนี้เลยหกสนามระดับหกดาวค่ะ
อ่า อ่า
นี่ นี่
โอเคโอเค
ครับ
พอใจไปแล้วนะ
เออคุณได้คำตอบที่คุณต้องการไหมฮะ
โทษทีฮะ มันคันปากนะฮะ
ครับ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 
ขอโทษด้วยครับ
หยอกเล่นหยอกเล่นเอางี้ดีกว่าในเมื่อน้องมายปีที่แล้วอาจจะยังไม่ได้มารู้กิจกรรมของเรามาก
ครับ อืม
พี่อาร์ตครับอย่างปีที่แล้วไม่มีอะไรมีอะไรสนุกสนุกบ้างหรือพี่อาร์ตพูดหน่อยว่าอย่างปีที่แล้วกิจกรรมของเราอ่ะมีอะไรที่อยากจะบอกน้องมายบ้าง
เออ เออเอาที่ชอบ
เอออันที่ชอบอ่ะ
คือในการเล่นกอล์ฟเมื่อคือทุกคนจะเข้าใจว่าเล่นกอล์ฟคนเดียว
อ่า
คือมันทั่วไปมันคนเดียวหมดแหละแต่นี้พอมันเริ่มเป็นคู่เป็น buddy เนี่ยความสนุกมันจะเพิ่มขึ้นตรงที่ว่าเรายังผิดพลาดได้บ้าง
ถูกต้อง
เรายังพึ่งพาอาศัยเพื่อนในก๊วนได้บ้าง
ใช่
ครับ
หรือบางทีเราอาจจะต้องแบกเพื่อนบ้างในบางเรื่องอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำได้
อ่า ครับครับครับ
เอาหนักแค่เรื่องเดียวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนมา
ถึงกับจับไมค์ขึ้นมาเลยเหรอครับ
เออ นี่เดี๋ยวมันจะด่ากูแล้ว
เออ
เอาไปลงก่อน
เอาไมค์ลงก่อนนะ
ไอ้ที่ได้ถ้วยรอบที่แล้วหลุมหนึ่งกูพานะ
โอ้โห
โอ้
ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย
ทวงทวงทวงหน่อยทวงหน่อยทวงทวงหน่อย
เออ ถือว่าช่วยกันน่ะ
ครับครับ
ใช่ใช่คือเป็นรายการที่สนุกค่ะน้องไมค์เอาเป็นว่าพาคู่มา
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยหนูได้สนุกเพิ่มคูณสองแน่นอน
ครับครับ
ครับผม
สนุกจริงสนุกจริงพี่
เอามา
ใช่
สนุกนะ
สนุกมากสนุก
คือเรามือใหม่เราก็สนุกด้วยแล้วผมมาตีอยู่ได้ยินว่าโอ๊ตได้พาคราวนี้สั่นไปหมดเลยอะไรวะเรียนชั่วโมงเดียวได้พาแล้ว
อืม
แล้วมันแบบเป็นเป็นความแบบฟินครั้งแรกในชีวิตที่บอกอุ้ย
เอ้ยได้
โอ้กอล์ฟมันสนุกแบบนี้นี่นะเราเตะแต่ฟุตบอลไงเวลายิงประตูเข้าจะความรู้สึกหนึ่งแต่นี่พอแบบเราได้ลงไปเล่นจริงๆ
เออใช่ อ่า ครับ ครับ
มันแบบโหมันสนุกมากบรรยากาศเพื่อนๆ
ใช่ใช่
ครับ
แซวกันอำกันสนุกครับ
feel ดี feel ดี
แล้วช็อตนี้นะ
แล้วพอพี่โอ๊ตได้พาปุ๊บหลุมนั้น double ครับ
อ่า
แล้วช็อตนี้นะคุณโอ๊ตจะพูดยันลูกบวชเลยนะครับผมเรื่องช้างของ
ใช่ใช่
จริง
เขา
อ้าว
ขายขายได้ไงตอนนี้
นี่ยังไม่รวมนะถ้าถ้าสมมุติว่าได้ hole in one นะโอ้โห
โอ้ ย
เผลอเผลอบวชเผลอเผลอบวชเลยเผลอเผลอบวชพรรษานึงเลยอ่ะ
ถ้ารอบชิงปีนี้เขาได้ไปอีกนะ
ครับ
คุณจะบวชให้ บี เอ็ม เลยเหรอฮะ
หวยช้างสิครับ
ยอดครับ
ครับผมโอเค
พี่เฟยล่ะพี่เฟยชอบอะไรปีที่แล้ว
โอ้เยอะมากเลยพี่ชอบแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าผมเจ็บบาดเจ็บมาก่อนแล้วก็กว่าวงจะกลับเข้ามาเนี่ยโอ้โหสักพักเลย
แค่เขามาตีได้ก็ใจสุดๆแล้วนะ
ใช่เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่ไหปลาร้า
ซึ่งปีนี้ก็หายสนิท
หายสนิทแล้วครับปีนี้คือผมซุ่มซ้อมมา
เฮ้ย
หลังจากกลับจากไหหนานเนี่ยผมเอาจริงแล้วผมเอาจริงแล้วผมพร้อมแล้วแล้วผมมีน้องเจมินายด้วย
โอ้โห
ปีนี้คู่กันนี่ผมมั่นใจในตัวน้องเขามาก
สบายเลย
เดี๋ยวผมต้องขออยู่ตรงนี้นิดนึงก็บอกปีนี้คุณดีขึ้น
ใช่ใช่บอกว่าวงหายใช่ไหม
หายแล้ว
ตอนนี้หายแล้วหายแล้ว
ใช่ใช่ครับ
คือวงดีขึ้นแล้ว
วงวงดีขึ้นแล้วแต่ไหปลาร้าไม่อยู่แล้ว
ร่างหายไปทั้งอันแล้ว
หายไปแล้ว
ก่อนนี้กลับมาตัวโยกเลยชอบมาก
ยังอยู่ยังอยู่ปีนี้ฟิตพร้อมเต็มที่
ครับแล้วมีน้องด้วยมีผมมีน้องเพิ่มด้วยเพราะฉะนั้นผมมั่นใจ
ครับอย่ามั่นใจในตัวผมมากเลยพี่เพิ่งเริ่มตีเหมือนกันครับผมก็น่าจะต้องฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับ
พี่เฟยแล้วก็ทุกคนเลยครับก็เป็นครั้งแรกครับที่ที่ได้มาตีแบบนี้แล้วก็น่าจะสนุกอย่างแน่นอนครับ
ครับครับพี่บอยครับพี่บอยปีที่แล้วชอบอะไรที่สุด
ผมชอบทุกอย่างเลยฮะกับโปรแกรมนี้
ใช่ผมเชื่อฮะ
ชอบทุกอย่างผมรู้สึกผมชิลผม cool ทั้ง
ใช่
เลยครับผม
ใช่
ใช่ครับ
พูดแต่สโลแกนแล้วพูดเขาไปเรื่อย
ชอบหมดเลยทุกอย่างแล้วก็ชอบตรงของรางวัลที่เวลามามาแข่งขันกันทุกสนามนะก็คือแต่ละภาคก็จะมีแต่ละสนามใช่ไหมและคือของรางวัลตอน Lucky Draw After Party อ่ะเราก็จะมีแบบของมาแจกด้วยบวกกับคนที่มาเข้าแข่งขันก็รอ Lucky Draw ต่อว่าเอ๊ะสนามนี้เราจะมีโอกาสได้เข้าไปตีรอบสองหรือเปล่าทุกคนแบบอยู่กันยันเลิก
มันลุ้นมันลุ้น
ลุ้นลุ้นใช่ครับมันเลยสนุกตรงนี้ทุกคนมีโอกาสเท่ากันหมดไม่ว่าจะเก่งหรือจะเป็นมือใหม่หรือว่าจะเพิ่งสามเดือนหกเดือนทุกคนมีโอกาสที่จะได้ไปแบบ Dream Prize กันหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
จริงๆเพราะว่าผมเองก็ได้ไปตีกอล์ฟบลูแคนยอนได้ไปนอนอินเตอร์คอนภูเก็ตชีวิตนี้กูไม่มีปัญญาไปเองอยู่แล้ว
ครับ
โอ้โหนี่คือสวรรค์แท้ๆที่ผมได้มาจากไหหนาน
เฮ้ยแล้วปีปีนี้เรามีบูบี้ด้วยใช่ไหมครับ
มีบูบี้ด้วย
ถ้าบูบี้ได้ได้ไปด้วย
ได้ไปด้วย
เพราะปีที่แล้วผมและพี่โบที่ไหหนานผมได้บูบี้กันนะฮะ
ใช่ครับผม
ไอ้แต่นี่บูบี้รอบชิงชนะเลิศ
อ่า
แต่ไปลุ้นว่าใครจะได้ไปกันรางวัล
ครับ
เพราะบูบี้ไม่ได้ได้กันง่ายๆนะครับ
ไม่มัน
คุณต้องตีให้เก่งกว่าคนที่ห่วยหน่อย
ฟังดูก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่เออแต่มันไม่ได้ได้ง่ายๆ
ไม่ได้ได้ง่ายๆครับเป็นพลังเป็นพลังบวกเชิงลบที่ดี
บวกเชิงลบใช่
เอ๊ะปีนี้ไม่มีเนียพินเหรอฮะ
เอ้าเนียพินต้องมีไหมอ่ะคุณ
ไอ้ทำไมคุณต้องคุณจะถามหาเนีย
เขาเป็นแชมป์เก่าไง
แชมป์เก่าเขาต้องถาม
ปีที่แล้วเขาใกล้ที่สุด
ปีที่แล้ว
เพื่อนผม
อ่า
เนียพินนะฮะ
ได้กระเป๋ามาแล้วก็ไปปล่อยปล่อยต่อเท่าไหร่สองหมื่นใช่ไหมที่คุณไปปล่อย
ประเด็นคือถึงเวลาให้ถามหรือยัง
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ครับเดี๋ยวเราจะไปวัดกันที่เนียพิน
โอ้ตกใจนึกว่าไปวัด
ใช่ซึ่งผมยังจำ flight ball ของผมและพี่บอยได้อยู่เลย
ตกน้ำค่ะ
จำมาปีนึงอ่ะ
ซึ่งปีนี้เดี๋ยวมีเนียพินนะ
ผมว่า flight เดิม
โอเค
ครับครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวคุณโอ๊ตจะคอย entertain เราด้วยถูกไหม
ใช่ฮะ
เดี๋ยวมี after party ด้วย
เปลี่ยนบรรยากาศที่นี่เป็น after party feel แบบ rooftop
โอเค
ชิล cool cool ฟังเพลงเพราะๆแล้วก็โอ้วันนี้ศิลปินเยอะคุณระวังให้ดีนะฮะคุณระวังให้ดีผมจะจิ้มทุกคนที่ร้องเพลงได้ยกเว้นรีซอร์
โอเค
เขามีซิงเกิลนะ
เขาเพิ่งออกเพลงนะผมฟังเพลงเขาแล้วเขาเขาสารภาพหมดแล้วเขาคือรีซอร์ featuring กับ Auto-Tune
อ๋อ
นี่แต่คุณไม่ได้เห็น เอ็ม วี ใหม่ล่าสุดเพลงเขาทำเองแต่ฉาบ เอ็ม วี ไปด้วยสีของลูกค้า
โอ้ย
เราไม่น่าเชื่อลูกค้าไม่ซื้อด้วยนะ
ลูกค้าไม่รู้ด้วยว่า
เดี๋ยวไปแกล้งเพื่อนสิ
ทำให้ได้ใจทำให้ได้ใจ
ใจ
ชิวๆเลย
อ่า
บอยไม่น่าไปว่าใครบอยขายบนรถเขาก็ไม่ซื้อเหมือนกัน
ครับ ไม่ต้องพูด
ผมว่าช่วงท้ายนี่เดี๋ยวให้พรีเซนเตอร์ทั้งสองท่านเขาฝากฝากถึงแคมเปญที่มันจะเกิดขึ้นหน่อยฮะ
ผมขอฝากด้วยนะใช่นะ
เป็นเป็นผม
ขอโทษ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 ขอโทษ
ครับครับ
ก็ยังไงก็ฝากด้วยครับ Chang Cold Brew Cool Club present Chang Club Championship สองพันยี่สิบห้า ครับ
ครับ
ปีนี้ผมบอกเลยครับว่าสนุกกว่าเดิมชิลกว่าเดิม cool กว่าเดิมแน่นอนอยากให้นักกอล์ฟทุกคนไม่ว่าจะเก่งหรือว่าเลเวลไหนก็แล้วแต่นะครับสามารถเข้ามาร่วมสนุกกับเราได้หมดนะครับไปสนุกด้วยกันแล้วก็ถ้าคุณโชคดีไปเจอกันที่ญี่ปุ่นครับ
ครับผม
จะไปไหนครับ
ครับผมสมัครกันเยอะๆครับผมก่อนที่จะเต็มนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆผมมาสมัครด้วยครับอ่าใช่ครับ Chang Club Championship สองพันยี่สิบห้า นะครับผมก็ติดตามได้ทางเพจของช้างเวิลด์เลยครับผม
ครับโอเคก่อนที่เราจะไปวัดฝีมือกันที่เนียพินเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันสักเล็กน้อยก่อน
ได้เลยครับทุกคนลุกขึ้นยืนก่อนนะครับ
นี่คือเหล่า เค โอ